อันนี้คืออะไรลานจอดรถลังกระดาษใช่ไหม ว้าว มันน่าเล่นมากๆเลย มีทางขึ้นทางลงด้วยนะ เห็นลูกศรไหมไหนลูกศรลงอยู่ไหนครับ ลูกศรขึ้น อ๋อ โอเค
ฟันนี่คิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ท่านทำอะไรอยู่ครับลูก
ระบายสี
ระบายสีน้ำ ระบายสีของอะไร อันนี้คืออะไรอะลูก
เราจับ
ลานจอดรถลังกระดาษใช่ไหม กำลังทาอะไรอยู่ ทางลงรถใช่ไหม อ๋อ ทำไมถึงทาสีดำอะครับ
ก็มันต้องมีหลายสี
อ๋อต้องมีหลายสี เอาที่ชอบใช่ไหม แล้วนิวตันตั้งใจจะทำกี่ชั้น
3 ชั้น
3 ชั้น 2 ชั้นเป็นที่จอดรถใช่ไหม
สองชั้นข้างล่าง
เอา2 ชั้นข้างล่าง แล้วข้างบนเป็นที่จอดอะไร
แล้ว
เฮลิคอปเตอร์ไหม เอาไหม เอาไหมครับ ไม่ แล้วจะทำเป็นอะไรอ่ะ
สองชั้นก็
ด้านครับถึงไหนแล้วครับ เกือบเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จหรอ ก็ทำให้น้องนิวตันง่ายๆนะคะ ใช้โฟมกันกระแทกมากั้น นิวตันวาดอะไรครับลูก ตันวาดอะไรครับ
วาดรางว่ามีรถเข้ามาอยู่
อ๋อ เป็นที่จอดรถเหรอครับ เดี๋ยวแม่วาดให้เอาไหม หรือนิวตันจะวาดเอง
เดี๋ยวให้แม่วาดให้
โอเค เดี๋ยวค่อยวาดอีกทีนึงนะครับ รอแม่แป๊บนึง ตัดอะไรช่วยแม่ลูก
ให้หน่อย
ว้าย
ตัดตรงนี้ให้หน่อยจี
เกี่ยวกับลานจอดรถไหม
เดี๋ยว
อันนั้นยังไงอะเกี่ยวยังไงครับ
เพราะว่าลูกจะทำโบ
ทำบ่ออะไร
น้ำ
ทำบ่อน้ำในลานจอดรถอะเหรอ ไหน ทาหนาๆเหมือนข้างบนนะลูกนะ เก่งมาก ทาไปเลย เก่งมาก สวยๆนะ แดงเข้มๆ ชอบทาสีไหมครับลูก ชอบ อันนี้แม่ทาไปให้ ครึ่งทางแล้วนะ แล้วก็ให้นิวตันทาต่อ ทาตามเส้นที่แม่ขีดปากกาไว้นะลูกนะ นิวตันเอาลังกระดาษทาไว้ แล้วก็ทาเลย ลองทาดูสิ ลองทาดูสิ นี่นี่แม่จะทำอะไรให้ดู นี่นี่นี่เอาลังกระดาษนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ ลังกระดาษอย่างนี้นะ แล้วหนูก็นี่ ทับไว้ จับไว้ นี่ อย่างนี้เห็นไหม มันก็จะตรง เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่ นี่ สีหมด นี่ทาไป ลองทาให้แม่ดูสิ ทาตามเส้นเลย เก่งมาก นี่ดูผลงานเป็นยังไง สวย ระบายอะไรอยู่ครับ
อะไรนะ
ระบายน้ำ และสีเขียวๆนั่นคืออะไร
จ้า
อ๋อหญ้า อันนี้แม่ทาไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ให้นิวตันทาต่อนะครับ นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเด็กๆกำลังสวยเลย นิวตันทาทำอะไรนะครับ ทาหญ้าเขียวเหรอครับ
ทายาเขียวมันต้อง ลอกอันนี้ไปเลย
อ๋อโอเค ทาเลยครับ ทาให้รอบเลยนะ สวยๆนะครับ ตั้งใจทามาก เพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อารมณ์สุนทรีเลย ระบายสี อ๋อต้องระบายสีรอบๆแม่น้ำด้วยเหรอครับ ทำไมอะลูก
ให้มันสวยงาม
อ๋อ ให้มันสวยงามทาเลย ต้องทาเยอะไหมอะ ทาแค่ขอบๆเหรอลูกเหรอ น้องนิวตันก็ตั้งใจระบายมากๆเลย อันนี้สีอะไรครับน้องนิวตัน สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
เย็นเลย
Yellow สวยขึ้นเรื่อยๆแล้วลูก ระบายเลย ก็ตั้งใจระบายมากเลย โอ้ เก่งมาก ทาสีเสาเหรอครับ อันนี้คือทาสีอะไร สีเหลือง ระบายให้หมดเลย ระบายอะไร ทำไมไม่เห็นบอกแม่อ่ะ
เอาไปล้างจานดีครับ
ระบายทั้งแผ่นเลยเหรอ เหรอ
แต่ไม่ต้องช่วยค่ะแต่ไม่ต้องช่วย
สีอะไรครับนิวตัน สีอะไรครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าอะไร สีอะไรนะดังๆ
บี
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันที่2แล้วใช่ไหมที่นิวตันมาสร้างเนี่ย ใช่เปล่า ใช่ไหมครับ แล้วนิวตันจะสร้างอะไร จะตกแต่งต้นไม้เหรอ
แม่
ไม้ ลองปักดูสิ ปักได้ไหม กดไม่ติดเหรอ ไหนแม่ลองกดดูสิ ไหน ดูสิ นี่ไงก็กดติดอยู่นี่ไง ใช้ดินน้ำมันแล้วก็ติดไปกับลังกระดาษเลย ลานจอดรถลังกระดาษนิวตันก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอารถไปจอดเต็มหรือยัง รถจอดเต็มหรือยังครับ
ยัง
ยัง ตรงไหนมีพื้นที่ว่างอีกครับ เอาไปจอดให้หมดเลย ไหนครับ ยังว่างอยู่เหรอครับ อ้าวขึ้นไป ขึ้นไปจอด ขึ้นไปจอด ขึ้นไปจอดตรงไหนครับผม โอ้ยังมีที่ว่าง แล้วข้างบนจะลงมาไหมครับ ลองเอาข้างบนลงมาสิครับ
ดูนะ
เอารถคันไหนดีครับ รถชั้นสอง รถชั้นสอง
ดูนะ
อ่ะไหนลองดูสิ ไหนไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อมันมีที่กันกระแทกด้วย อ่ะลองลงชั้นหนึ่งสิลูกอันนั้นชั้นอะไร ชั้นอะไรครับชั้นสอง
นี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นสอง
อ่ะไหนลงเลย
นี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นสอง
อ่ะ ไหนดูสิแอบลงมาเห็นไหมไม่ออกนอกกรอบด้วย ไหนทำอะไรให้รถสวนกัน แล้วจะไหวไหมน่ะมือน่ะ ขึ้นไปจอดรถ ขึ้นไปลานจอดรถเลยอ้าวเข้าซอง คันนี้จะไปไหนคันนี้จะไปไหน อ๋อขึ้นไปจอดชั้นหนึ่งเหรอครับอันนั้นไม่ใช่ที่จอดนะระวังจะโดนรถชนนะเร็วไปหาที่จอดใส่ซองก่อนเร็ว
สักปุ้นปูนสิกสักสิกสัก
เอ้ยไม่ใช่เล่นรถไฟลูก
ปุ้นปูนสิกสักสิกสัก
ที่จอดรถธรรมดาไม่ใช่รถไฟ
ฮะมาดู
อ่ะ ครับ โอ้ยเอาเครื่องบินพาขึ้นไปเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยมันรถเครื่องบิน
รถเครื่องบินมันเป็นยังไงนะรถเครื่องบิน มันจะไหวไหมอะ เสาแม่ก็ แม่ทำเสากลัวมันหักมากเลยแม่ทำแบบง่ายๆนะเด็กๆเป็นลังกระดาษแล้วก็เป็นที่กันกระแทกนะคะ
ตก แม่รถตก
เนี่ยใช้สกอตเทปหมดเลยไม่ได้ใส่กาวนะคะ
แม่ดู เครื่องบินจอด
ครับผมเครื่องบินจอดอยู่ที่ไหน
แต่
อุ้ยไปจอดตรงนั้นได้ยังไงล่ะมันก็ชนรถเสียหายหมดสิจอดตรงไหนล่ะครับ อุ้ยจอดไม่ได้เดี๋ยวจะมีรถชน <laughs> ทำอะไรครับนั่นน่ะ
ได้เป็นไร
รถมันชนกันเหรอครับ
ไม่ใช่
อ้าวมันเป็นอะไรครับ
มันคือหลัง
มันขึ้นหลังกันโอ้ยมันขึ้นหลังกันได้ด้วยเหรอครับ แม่นึกว่าชนกัน อ้าวดูสิครับ
ถ้าทดสอบไม่ทำอะไรเลย
เอาลงมาสิครับ เอาลงมาให้แม่ดูสิครับ
ปูจะกระสักจะกระสักปู
อุ้ยไม่ใช่เป็นรถมันมีเสียงรถไฟได้ยังไงอ่ะ
ปูปูจะกระสักว่ามันเป็นเพลง
มันเป็นเพลง
ปูปูจะกระสัก
อุ้ยเอาลงใหม่สิครับ
ตรงนี้ได้ด้วยดู
ไหนอ่ะมันลงยังไงนะ
ดูมันลงตรงนี้ดูเด็ก
อ่ะครับ โอ้ย หงายท้องเลย อ่ะจอดที่เดิม
โดบาโรเวนเทเวน
อุ้ย
เป็นไง
เนาะ
มันผ่านมาตรงนี้ได้ด้วยตรงเนี้ย
สนุกไหม สนุกไหมลูก
ว่าต้นสนุก
ชอบไหมที่แม่ทำให้อ่ะ
ชอบแต่ดู
ชอบ อุ้ยทำไมมันลงมามันแสดงว่ามันขับไว มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมต้องขับช้าๆแหม อุ้ยก็ชนกันนะสิลูก เงี้ยว ปูนปูนปูนรถไฟไหนรางรถไฟล่ะครับอยู่ไหนอ่ะ โอ้จะไปทางลัดเหรอครับเนี่ย อ้าวรถไฟพลิกคว่ำแล้วครับ อ้าวปูนปูน ที่จอดรถก็ได้เป็นลานรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs>
อย่าได้
อ้าวเอารถออกก่อนครับ นิวตันครับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายอย่าลืมเป็นกำลังใจและติดตามคลิปให้น้องนิวตันด้วยนะครับ ยังสนุกต่อแต่แม่ก็ขอตัวลาไปก่อน
บาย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  คลิปจบแล้วนะครับ